ไม่ได้เองไปเนี่ยเขาจะไปหาใครในหมู่บ้านแล้วเนี่ย
โทแหนบทองเขาจะได้มั่นใจ
ไม่ยากเลยนะพ่อเจือ ถ้าเกิดว่าดาวเรืองไม่ไปแล้วก็ฉันเองจะฟ้าเทพีกาชาติปีนี้
เนี่ย
หยุดพูดเลย ถ้าพ้นจากนางดาวเรืองแล้วเขาก็ต้องเลือกคนที่เคยขึ้นเวทีมาแล้วมันจะได้ไม่เคอะไม่เขิน
แน่ ทั้งคู่เลยนะไปสร้างส้วมวัดกันแล้วกันเวลามีงาน
ส้วมวัดนี่ต้องเขานี่ไอ้บัวเผื่อนนี่ก็ไปได้
ไปไหน
เองไปแล้วไปกับเขางานกาชาติอ่ะ
ทำไร
เองไปคุมรั้วนะกันในพวกวัยรุ่นมุดรั้วเข้ามาเพราะคุณเองเนี่ยเหมือนสอหอมาก
บ้า
อะไร
ไม่ได้มันต้องหาคนประกวดให้ได้ฉันเคยประกวดเทพีคันไถมาแล้ว
ก็เคยมาแล้วก็แก่จนป่านนี้จะไปประกวดเอาอะไรแกหวังอะไร
มันต้องหาคนประกวดให้ได้เนี่ย
ทำไมเราจะไปโชว์น่องโชว์ขาจะหาผัวใหม่ยังไงแก
เอาหาได้ก็ดีสิเบื่อ
เดี๋ยวนี้แกนี่สิ้นอะไรในรักฉันแล้วเหรอ
โอ้โหแก่ปูนนี่มาสิ้นอะไรในรัก
บอกตรงว่าหมดความอภิรมย์สำราญกับตัวแกแล้ว
โอ้โหอภิรมย์
เดี๋ยวตาเจือแกนั่งลงก่อนแกใจเย็นๆอย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยนะใจเย็นๆ
ใจแขก
มัน
แล้วไปชี้หัวแขก
เอางี้กันแล้วกัน
เขาเพื่อนรุ่นเดียวกัน
เปิดโอกาสให้นางดาวเรืองมันนอนคิดสักคืนนึงนะให้มันตัดสินใจถ้ามันตัดสินใจได้ยังไงแล้วก็ให้คนไปบอกฉันที่บ้านกันแล้วกัน
แล้วก็จะบอกแกกันแล้วกัน
อย่าคิดหลายคืนนะอย่าคิดหลายคืนนะ
เอาแล้วกันแล้วก็ให้คนไปบอกที่บ้านกันแล้วกันนะงั้นขอตัวกลับก่อนอ้าวกุญแจรถใคร
เอาไปเมื่อไหร่วะน่ะ
เอาแล้วกันเดี๋ยวขอคุยกับลูกสาว
อย่าลืมนะ
จะตกลงยังไงกัน
คิดให้ดีนะอนาคตจะมีไกล ปากกาใคร
ไม่มีอะไรมาวะ
อย่าลืมนะค่อยๆคิดไปเรื่อยๆ
คิดคืนนี้นอนคิด แม่มึงเลย
เนี่ยคิดห้องใครห้องมันก็ได้หรอก
ถ้าเกิดว่าดาวเรืองไม่ยอมจริงฉันยอมสละเองไปประกวดเองนะเพราะว่าหน้าตาฉันเข้าขั้นนะ
เองเอาไว้หลังทีหลังกันแล้วกัน
ทีหลังไม่ได้แล้วหน้าแจ่มกว่านะ
เอางี้กันสรุปแล้วกันนะว่าอย่างเงี้ยฉันก็ขอยืนยันว่าไม่ประกวด
เอาเรื่อง
ก่อนบ่ายคลายเครียด
อะไรคือการล้างหน้าที่ถูกต้อง อุณหภูมิสูงขึ้นผิวหน้ามีปริมาณน้ำมันเพิ่มขึ้นถึง 150% Biore Oil Control ละลายน้ำมันคั่งค้างในรูขุมขน ไร้ความมันเนิ่นนาน ลดปัญหารูขุมขนกว้าง
ยิ่งค้นคว้าเรายิ่งค้นพบ ที่มาของแชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าสูตรสมุนไพรเข้มข้นช่วยยับยั้งผมร่วงบำรุงเส้นผมใหม่ให้แข็งแรงแชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าสำหรับผมร่วงเรื้อรัง
น่ากินจังคุณแม่ค่ะคำว่าซีอิ๊วภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโชยุใช่ไหมคะ
เก่งมากจ้า แล้วซีอิ๊วอร่อยนะจ๊ะ
นี่ไงคะอร่อย
ซีอิ๊วรสดีต้องต้ากี่ ต้ากี่รสชาติของซีอิ๊วหมัก
บทพิสูจน์ที่โลกยอมรับ ลาวินัส AHA ใหม่ สารบำรุงที่ให้ประสิทธิภาพสูงสุด ซึมซากเร็วขึ้น 80% พลิกทุกอณูผมให้นุ่มขึ้นอีกระดับ จนทุกสัมผัสพลิกความคาดหมาย
ลาวินัส
ก่อนบ่ายคลายเครียด
ดูสิพี่เกิด อุ้ยสนุกสนานกันใหญ่เลยอ่ะคลึกครื้นจังเลยนะ คน ดูสิอุ้ยมา คนเยอะแยะมันเบียดกันน่ะ สนุกจังเลยอะพี่นานๆจะมีงานวัดที่บ้านเรา
สนุกสนุกเหรอ
นี่ ทำไมอะ
บรรยากาศเหมือนพวกเราจะโดนผีหลอกกันเนี่ย
อะไร คนออกเยอะแยะเนี่ยพี่ไม่เห็นเหรอ อย่าเบียดสิคะ นี่พี่
โอ้ยนี่คุณเดินยังไงมาเหยียบเท้าผมเนี่ยฮะ
ไม่ฉันเอง
ฮะ
ฉันเหยียบพี่เอง
เหรอ
นี่กินนั่นกันเถอะ
กินอะไรอะ
นม
เราเรื่องกลับบ้านนอนเถอะ
เมียวกินขนมเบื้องขนมเบื้องนะ
ขนมเบื้องไปกินทำไมเดี๋ยวมันก็บาดปากไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อันนั้นมันกระเบื้อง
ไม่หนักไม่ดีหรอก
งั้นแอนกินอันนี้ก็ได้
อะไร
เขาเก็บว่าวนะเขาเก็บว่าวไม่ใช่ที่เขาไปปิ้งไง
ไม่เอาไม่เอามีกินแล้วท้อง
ไม่กินขนมก็ได้ไม่กินขนมก็ได้งั้นกินอ้อยฟัน นะกินผลไม้อ้อยฟัน
เขาเรียกอ้อยควัน พูดก็ไม่ชัดกินมันแจวไหม อยากกินนู่นกินนี่เอางี้พี่เอามาจากบ้านอาหารว่างอ่ะ เอามือมา
ไม่เอาเก็บไว้ดูหนังกลางแปลง พี่อะอะไรอะชวนกินนู่นกินนี่ก็ไม่กินอะ
ไปกินข้าวที่บ้านที่ตำน้ำพริกปลาร้าไว้อร่อยตาย
โอ้ยพี่จริงๆเลยพี่เกิดอ่ะ มาเที่ยวงานมาทั้งทีนะโอ้ยให้กินข้าวบ้านเหรอ
เนี่ยพี่ยังง่วงแล้วจริงๆแล้วจริงพี่พอตะวันครบปั๊บพี่ตรงจุดที่ใต้แล้วก็นอนแล้วป่านนี้
อะไรง่วงแล้วเหรอ
นี่ทำไมไม่ออก กินยาก
มันบาดเหงือกนะพี่
อ้าว
อ้าวเข้ม
เกิดดาวเรืองอยู่นี่เอง นี่
หาตั้งนาน
ไปเที่ยวกันนู้นดีกว่าไหม
ตรงนู้น
ตรงนู้นเขามีชิงช้าสวรรค์
อุ้ยมีหนูนาพาโชค มีถังไต่มอไซค์
รถไต่ถัง
มีสาวน้อยตกน้ำเปล่า
มีแล้วก็มียิงสายยันด้วย
ยิงเป้า
สนุกนะน่าสนุก
นะไปขึ้นชิงช้าสวรรค์กันนะ
ไม่เอาดาวเรืองอย่าไปชิงช้าสวรรค์ไม่เอานะมันอันตรายเดี๋ยวมันหมุน
อ้าว ชิงช้าสวรรค์มันก็ต้องหมุนติ้วติ้วดิ
ก็รู้แล้วคือเกิดขึ้นไปนั่งแล้วพี่ชอบเป็นโรควิงเวียนศีรษะด้วยแล้วเกิดอาเจียนออกมา เป็นเสมหะไม่เอาหรอก
ทำเป็นเด็กไม่ได้
เกิดแต่ไออันสุดท้ายมีเมียงูด้วยนะ
เมียงู พี่เกิดไปดูเมียงู
ทำไมดาวเรืองเป็นอย่างนี้ทุกทีนึกถึงอดีตเก่าๆทุกครั้งเลย ดาวเรืองอะเลิกแล้วทำไมต้องหวนกลับไป
อย่างน้อยฉันก็เป็นคนไม่เคยลืมกำพืชแล้วกัน
ไปเถอะ
บ้าเมียงูมีงูอะไร
ไปเถอะอยากจะไปเล่นรถบัม
อ๋อรถบัมนะรถบัม
แล้วรถไต่ถังนี่สนุกมากรอบสุดท้ายเจ้าอาวาสขี่เองนะ
บ้าจีวรปิวที่วอนนี่
เอางี้ดีกว่าเข้มกับบัวเผื่อนไปเล่นกันเองอะข้ากับดาวเรืองไม่ไปหรอกข้าเบื่อแล้วแหละ
เซ็งเลยจะไปเล่นเองได้ไงอะที่มาตามเนี่ยคือจะให้เราพวกแกสองคนน่ะไปช่วยออกค่าบัตรให้พวกฉันหน่อย จะไม่มีตังค์
อ๋อนี่แสดงว่ามาชวนนี่จะให้ฉันเลี้ยงว่างั้นเถอะ
ไม่มีตังค์
ทุกครั้งไปล้ำไป
ล้ำแต่
เกิด บ้านใจดีจังเลยแฟนฉันแฟนฉัน สปอร์ต
นอนหลบตัวรีบเถอะนะ
บอกอย่าหลบเลย
อ่ะ ฉันมีอยู่20 บาท
โอ้ย20พอแล้วเดี๋ยวที่ชิงช้าสวรรค์ได้ครึ่งรอบ
นี่พูดเป็นเล่นครึ่งรอบมันไปจอดแล้วเราจะลงยังไง
ปีลงมาสิ
แหมพี่เกิดนี่
ไม่อ่ะ
น่าเกลียดจริงเลยแหมเราก็ชวนไปนู่นไปนี่ไม่ยอมไปไม่ยอมกินแท้ไม่มีตังค์แล้วมันไม่บอกกับดาวเรืองเรา
ก็พี่อุตส่าห์เก็บถั่วเขาได้ปี๊บละ50 ตังค์เนี่ยก็ได้มา40 ปี๊บก็ได้20 บาทก็มันเที่ยวนี่แหละ
แหมไม่งั้นฉันก็ได้เอาตังค์ติดมาจากบ้าน
แม่ฉันได้ยินแกคุยกันนานแล้วฉันจะเลี้ยง
จะเลี้ยงอะไรลูกโป่งยังขายไม่หมดเลย
ไปสอยดาวมา
อ๋อที่สอยดาวมาเหรอ นึกว่าขายลูกโป่ง
จะบ้าเลย
3-4 พัน
แหมก็บอกว่าสอยอันยอดเองก็ไม่เอา
ปล่อยที่ไหนที่จะไม่ซื้อมาบอกให้พี่ซื้อสักอันก็ไม่ซื้อดวงที่ไม่ค่อยดีอยู่
อะไรมา
ไม้ค้ำดวง ไม้ค้ำดวงซื้อไว้ดี พักเนี้ยพี่นอนตื่นสายไก่เราก็ตายด้วย ไม่มีใครปลุกด้วยแล้วก็เลยเนี่ย ซื้อขันมาให้เยอะแยะเลย
แล้วไก่อ่ะ
ไก่ไม่มีเขาบอกมันขันได้ก็เนี่ยขัน
ขันยังไงอ่ะ
ก็ขันไงขัน
ขันยังไงเสียงไง
เนี่ยขัน ขัน
ไม่เพราะไม่เพราะมันต้องขันอย่างนี้
ขันไง
พอจังเลย
เจ็บไหมเจ็บไหมไม่เจ็บ
ไก่ขัน
ไก่ขันมาแทนไก่
ไปกลับบ้านดีกว่าเราไม่มีตังค์ไปเที่ยว
เราไปเที่ยวเหอะเอ๊ะเดี๋ยวป้าด่า
ด่าเขาทำไมแล้ว
ก็บอกแล้วไงว่าจะเลี้ยง
ก็บอกเมื่อไหร่อ่ะ
ก็ตะกี้เนี่ยบอกฉันเลี้ยงเองเพราะได้ยินอยู่นู่นเลยหน้าวัดได้ยินพูดกันไม่มีตังค์
น้ำใจของคุณบุญเลิศผมก็รู้แต่ครั้นี้มัน
ไอ้เพื่อนกันไม่ต้องเรียกคุณนะเรียกอะไรก็ได้
ไอ้เลิศ
ก็เรียกคุณกันดีแล้ว
เลิศดีกว่า
เลิศก็ผมขอบคุณมากได้ผมหลายคนนะครับ
เอ๊ะทำไมหน้าด้านอย่างนี้นะ
โอ้ย น่าเกลียดน่าเกลียด
นี่
จะเลี้ยงนะจะเลี้ยงนะนี่
น่ารัก
ดาวเรือง
ดาวเรือง ดาวเรือง
อย่ามาเลี้ยงเลย
คุณบุญเลิศคุณบุญเลิศค่ะคุณบุญเลิศค่ะคุณบุญเลิศเนี่ยไม่ต้องมาเลี้ยงพวกเราหรอกฉันว่าคุณบุญเลิศไปสอนลีลาดีกว่าเดี๋ยวพวกฉันจะเที่ยวกันเอง
ว่ายัง
ใช่คนละคนกัน
นี่ ฉันนึกไปถึงลิเก
ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2 3เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ขณะนี้เป็นเสียงจากกองอำนวยการนะครับ
เฮ้ยวัดนี่สมัยใหม่เว้ย
ใครรู้ตัวซุ้มเสียงดีร้องเพลงดีรูปร่างหน้าตาดี
อุ้ย
ขอเรียนเชิญไปประกวดร้องเพลงได้ที่เวทีหน้างาน มีเงินรางวัลมากมายด้วยกันรางวัลที่หนึ่ง
มีอะไรบ้าง
จะได้ขันน้ำพานรอง
โอ้ย นี่ไง
ตั้ง 3ใบ
พร้อมด้วยเงินรางวัล 5,000 บาท
รางวัลที่ 2
รางวัลที่สองครับรางวัลที่สองโชคดีจริงๆนะครับจะได้ปุ๋ยคอกหนึ่งถุงพร้อมด้วยเงินรางวัล 2,000 บาท
รางวัลที่ 3
และรางวัลที่สามครับรางวัลที่สามจะได้เงินรางวัล 1,000 บาท
และ
พร้อมด้วยหุ่นไล่กาหนึ่งตัว
เอ้ย
รีบไปสมัครกันด่วนครับรีบไปสมัครกันด่วนเหลือเวลาเพียงแค่1
เดี๋ยว นี่
เดี๋ยวมีกี่รางวัลแล้วเนี่ยรางวัลที่สามอ่ะ
ชั่วโมง
รางวัลที่3
แล้วถามได้เลขท้ายสองตัวออกอะไร
4 9เอ้ย ไม่ใช่กองสลากนี่ดาวเรืองดาวเรืองเสียงดีไปประกวดร้องเพลงที่ถ้าเกิดฟลุกได้ที่หนึ่งนะเราจะมีเงินใช้
อ๋อ
5,000 แล้วเนี่ยเที่ยวให้สนุก
ต่อใส่หายจะเพาะกว่า
ดาวเรืองนี่ดาวเรืองร้องเพลงเพราะนะ
เสียงมันดีนะ
เอาสิดาวเรืองไปร้องเพลงประกวดกัน
บ้าฉันไม่กล้าหรอกพี่
เอานะ
พี่จะให้ดาวเรืองไปประกวดร้องเพลงดาวเรืองเป็นผู้หญิงนะจ๊ะแล้วไม่เอาว่าคนตั้งเยอะแยะไปร้องเพลงต่อหน้าคนเยอะๆดาวเรืองอาย
นักร้องที่ไหน
นะ เดี๋ยวไม่เอาหรอกดาวเรืองพี่ไปประกวดดีกว่า
เฮ้ยใครเปิดวิทยุ
ไม่กล้าหรอกบ้าไม่เอาพี่หาคนอื่นแล้วกันนึกไว้ทุกนาที
เสียงอะไรวะ
ไม่ได้ดิไม่เอาฉัน
ดาวเรือง
เหรอ
เธอไม่ต้องไปอายไม่ต้องไปฝ่าประมาทไม่ต้องกลัวตราบใดมีฉันอยู่เดี๋ยวฉันประกวดคู่กับเธอ
จะทำให้เขาตกรอบอ่ะสิ
บัวเพื่อนจะประกวดร้องเพลงเหรอจ๊ะ แล้ว บัวเพื่อนจะประกวดร้องเพลงอะไร
หน้าฉันหวานฉันก็ต้องร้องเพลงหวานๆสิจ๊ะ
แหม หวานเป็นน้ำตาลปี๊บไหม
อยากฟังไหม
เพลงอะไรเพลงหวาน
sample ให้นิดนึงนะ
โชคดี ครับเป็นแฟนทุกท่านเลย นี่
ว่าเอา
นี่ผู้หญิงที่ไหนร้องเพลงสอนเพชร
แปลกดีนะ
มีฝีมือเลยเย็บปักถักร้อยไหม
สิขนาดร้องแค่แบบ
ไม่มีค่ะระดับศิลปินค่ะ
เอาเพลงผู้หญิงสิเพลงผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอ
ไม่จะไม่เหมือนคนอื่นเลย
ได้แน่เลย
ส่งให้พวกเพื่อนไปดีกว่าท่าเต้นมันสวย
ไปพวกเราไปประกวดร้องเพลงไปสองคนเลยไปทั้งหมดนี่แหละไป
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัททีวีทันเดอร์จำกัด ไลฟอนเอฟ ชิปปี้รับ
มาดูความเคลื่อนไหววงการฟุตบอลโลกนะครับเฮอร์นัน เครสโปกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาของปาม่านะครับก็ได้ย้ายไปร่วมทีมกับลาซิโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับเป็นสถิติค่าตัวที่สูงที่สุดในโลกอีกด้วยครับตูล่าสุดได้ตกลงย้ายไปอยู่กับทีมอินซีฟ้าขาวลาซิโอทีมดับเบิลแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัวที่แพงที่สุดในโลกคือ 1.2 แสนล้านลีหรือ 2,400 ล้านบาทโดยก่อนหน้านี้ครับลาซิโอเพิ่งจะคว้าตัวคลาดิโอโลเปสกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินามาจากทีมบาเลนเซียโดยคาดว่าในฤดูกาลใหม่นี้ลาซิโอจะใช้คู่กองหน้าทั้งสองคนลงสนามไล่ล่าตำแหน่งแชมป์อีกสมัยแน่นอน ซึ่งสถิตินะครับของเครสโปนั้นทำลายสถิติค่าตัวที่แพงที่สุดนะครับของคริสเตียนวิเอลี่เคยทำไว้ที่ 48 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับมาที่กีฬาในบ้านเรานะครับนักเตะทีมเจ้าบุญทุ่ม BEC เทโรศาสนะสร้างสถิติสวยหรูนะครับด้วยการไม่พ่ายแพ้ให้กับทีมใดเลยหลังจากเอาชนะทีมโอสถสภาพร้อมกับคว้าแชมป์เลกแรกไปครองได้สำเร็จ นัดนี้นะครับเป็นนัดส่งท้ายของศึกลูกหนังไทยแลนด์คาเทคพรีเมียร์ลีกในเลกแรกนะครับจ่าฝูงทีม BEC เทโรศาสนะต้องการชัยชนะในนัดนี้เป็นอย่างยิ่งเพื่อสร้างผลงานไม่พ่ายแพ้ต่อทีมใดเลยในการแข่งขันเลกแรกในขณะที่โอสถสภาต้องการคะแนนเพื่อหนีโซนอันตรายจากท้ายตารางในครึ่งแรกนะครับทั้งคู่ทำได้เพียงแค่หวาดเสียวเสมอกัน0-0จนมาถึงนาทีที่ 64 ครับ BC เทโรศาสนะก็มาได้ลูกโทษที่จุดโทษและก็เป็นวรวุฒิศรีมะฆะครับรับหน้าที่สังหารและก็เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับส่งผลให้กับ BC เทโรศาสนะครองแชมป์เลกแรกด้วยสถิติลงสนาม 11 นัดไม่แพ้ต่อทีมใดเลยชนะ 9 เสมอ 2 มี 29 คะแนนทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างทีมทหารอากาศถึง 6 คะแนนอันดับ 3 เป็นการท่าเรือแห่งประเทศไทยมี 18 คะแนนโดยในการแข่งขันเลกที่ 2 จะกลับมาเตะกันอีกครั้งในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้ครับ ในขณะที่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนก็ได้มีการจับสลากแบ่งสายศึกลูกหนังไทเกอร์คัพครั้งที่ 3 ที่จะระเบิดแข่งในระหว่างวันที่ 4-8 พฤศจิกายนนี้ โดยทีมชาติไทยครับอยู่ในสาย A ร่วมกับอินโดนีเซีย พม่า ฟิลิปปินส์ บรูไนซึ่งก็จะไปทำการแข่งขันกันที่จังหวัดเชียงใหม่ ส่วนสาย B นั้นประกอบไปด้วยเวียดนาม สิงคโปร์ มาเลเซีย ลาว และกัมพูชา ซึ่งก็จะไปทำการแข่งขันกันที่จังหวัดสงขลา ซึ่งนายวิจิตร เกตแก้วนะครับนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เหตุผลว่าในการเลือกอยู่สาย A ว่าจังหวัดเชียงใหม่นั้นมีความพร้อมทั้งด้านสนามการแข่งขันและมีการตอบรับจากแฟนบอลได้เป็นอย่างดีขณะที่สาย B นั้นต้องไปแข่งขันที่จังหวัดสงขลาก็เพื่อแฟนบอลของสิงคโปร์และมาเลเซียจะได้มีโอกาสเข้ามาเชียร์ทีมของพวกเขาได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง การที่นักกีฬาไทยนะครับมีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ได้ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว เพราะว่าโอกาสที่พวกเขานั้นจะสามารถเอาชนะขั้นตอนต่างๆ ได้ ถือว่าเป็นเรื่องยากไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ เช่นเดียวกับนักแบดมินตันไทย 6 คนที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกที่ซิดนีย์แม้ว่าจะเหลือเวลาอีกเพียง 2 เดือนเท่านั้น แต่ว่าบททดสอบของพวกเขานั้นก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องครับ
การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่ 27 หรือซิดนีย์เกมปี 2000 ที่ประเทศออสเตรเลียระหว่างวันที่ 15 กันยายน ถึง 1 ตุลาคมปีนี้ ในบรรดาทัพนักกีฬาทั้งหมดมีไม่ต่ำกว่า 1,300 คน จากกว่า 200 ประเทศ และจะมีนักตบลูกขนไก่ไทยจำนวน 6 คนรวมอยู่ในนั้นด้วย จากการแข่งขันแบดมินตัน 5 รายการด้วยกัน ได้แก่ชายเดี่ยว บุญศักดิ์ ผลสนะ หญิงเดี่ยวสุจิตาเอกมงคลไพศาล ชายคู่ ปราโมทธีรวิวัฒน์และเทศนาพันวิศวาสหญิงคู่สุจิตาเอกมงคลไพศาล และสลาลีทุ่งทองคำ คู่ผสมคุณากรสุทธิโสตและสลาลีทุ่งทองคำคนเดิม นับว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่มีนักกีฬาแบดมินตันเข้าร่วมโอลิมปิกเกมมากที่สุด แต่ก่อนที่ทั้ง 6 คนจะขึ้นเครื่องไปยังซิดนีย์ พวกเขาจะต้องเจอกับศึกใหญ่ที่เรียกว่าเป็นการซ้อมวัดความเจ๋งเพิ่มกำลังใจ กับการแข่งขันแบดมินตันกลางปีโลก Thailand Open 2000 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 16 กรกฎาคมนี้ ที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติ ซึ่งถือว่าเป็นรายการระดับ 5 ดาวเลยทีเดียว เพราะเป็นการประชันฝีมือของ 290 นักตบขนไก่ทั่วโลกจาก 20 ชาติ แต่ถ้า 6 นักกีฬาไทยทำผลงานได้ดี ก็จะได้รับการจัดอันดับที่ดีไปด้วยในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์
ก็คือตอนนี้เห็นใบสายแล้วก็ ทุกรอบที่เจอนี่คู่ต่อสู้จะสูสีหมด แต่ว่าก็มีสิทธิชนะทุกรอบเหมือนกัน ก็ต้องพยายามทำให้ได้ชนะเข้ารอบไปให้ลึกที่สุด เพื่อให้อันดับเราขึ้นมาสูงๆจนกว่าจะถึงซิดนีย์เพื่อจะได้เป็นมือวางหรือจะได้ ไม่ต้องเจอมือวางแข็งๆในรอบต้นๆค่ะ มีผลเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดช่วงนี้แข่งไม่ค่อยดี ก็จะเริ่มรู้สึกเกิดความไม่ค่อยมั่นใจขึ้นในโอลิมปิก แต่ถ้าช่วงนี้ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ทีมชาติไหนคะที่รู้สึกว่าน่ากลัว
ตอนนี้หญิงเดี่ยวน่าจะเป็นประเทศจีนนะคะ แล้วก็โอลิมปิกนี้ได้ติดไปถึง3คนก็คือได้เข้าหมด3คนที่เขาตั้งเป้าไว้เหมือนกัน ค่ะ
ก็พยายามจะทำคะแนนให้ขึ้นมาอยู่1 ใน 8 เพื่อที่ได้จะเป็น มือวาง ใน สายการแข่งขันในซิดนีย์
และก่อนที่เราจะพูดถึงเหรียญโอลิมปิกเกมส์กับนักแบดมินตันไทย เราคงต้องมาช่วยกันลุ้นรายการกลางปีโลกนี้เสียก่อน บางทีอาจจะพอเห็นเหรียญแห่งชัยชนะที่ซิดนีย์อยู่แค่เอื้อมก็เป็นได้ โดยเฉพาะในประเภทหญิงเดี่ยวและชายคู่ ประเภทที่น่าจับตาดูมากที่สุด สุเนศ แย้มแสงสังถ่ายภาพ อโนมาทองมนุกูลรายงาน
และทั้งหมดนี้นะครับคือเปิดโลกกีฬาในข่าวภาคเที่ยงวันนี้ครับ อย่าลืมนะครับ 23 กรกฎาคมออกไปใช้สิทธิ์เลือกผู้ว่ากทมกันนะครับ